คอร์รัปชันของเราเนี่ยมันหนักไปที่ตรงไหน ซึ่งจุดนั้นก็คือจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้ากินรี ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจุดเริ่มต้นของมันคือ ACT Ai นะครับ จะเป็นเพราะว่าประชาชนยังไม่ได้รับการติดอาวุธการติดข้อมูลที่เพียงพอด้วยอยู่ดีเดินไปแล้วก็ไปบอกว่าคนนั้นโกงคนนี้โกงเอาหลักฐานที่ไหน ไปต่อสู้ถูกไหมครับนี่จึงเป็นที่มาว่าที่ผ่านมาก็มีแบบเนี่ยปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านที่จัดการอะไรไปได้บ้างที่เขาทำสำเร็จได้ก็เพราะว่าเขามีหลักฐานแล้วพยายามแสดงให้เห็นว่ามันมีโอกาสความสุ่มเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันมากแค่ไหนเวลาเราเห็นถนนข้างบ้านมันพังเราจะได้ไม่แค่บ่นออกไปว่าเอ้ยมันพังอีกแล้วนี่โกงกันแน่เลยแต่เราสามารถเข้าไปดูได้เลยวันนี้ว่าถนนเนี่ย ที่มันพังเนี่ย ที่จริงเพราะว่ามันสร้างมาแบบ30ปีแล้วมันสมควรจะพังแล้วสมควรจะซ่อมแล้วจริงอันนี้ก็ไม่ว่ากันหรือที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานแต่พังแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรน่าสงสัยนะ แล้วปรากฏราคาแพงมากกว่า ทั่วไปด้วย ไอ้นี้ก็ยิ่งน่าสงสัยใหญ่เลยนะครับซึ่งระบบก็จะมีการช่วยประมวลให้ว่าแบบนี้น่าสงสัยเวลาร้องเรียนไปมันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็จะพบว่าทั่วโลกเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีในการต่อต้านคอร์รัปชันแล้วกันผมใช้คำว่าต่อต้านซึ่งเป็นคำใหญ่เนี่ยนะหลากหลายมาก มีการสร้างฐานข้อมูลนะครับ เปิดเผยงบประมาณเปิดเผยการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆให้ประชาชนได้รู้ มี แพลตฟอร์มหรือพื้นที่สำหรับร้องเรียนนะครับส่งข้อมูลมามีร้องเรียนที่หน่วยงานแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเช่น เรื่องขยะร้องเรียนเรื่องตำรวจร้องเรียนเรื่องผู้บังคับใช้กฎหมายหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้มีการสร้างความเชื่อมโยงกันระหว่างคนที่ปฏิบัติงานกับฝ่ายวิชาการอะไรเงี้ยเป็นการแชร์ความรู้องค์ความรู้ก็มีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความหลากหลายมีมากคราวนี้เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าภายใต้บริบทของประเทศเราเนี่ยลักษณะการคอร์รัปชันของเราเนี่ยมันหนักไปที่ตรงไหนเราลงแรงลงทรัพยากรตรงไหนเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลได้สูงสุด ซึ่งจุดนั้นก็คือจัดซื้อจัดจ้าง เรียกว่าเป็นหลุมขนาดใหญ่ให้คนมาตักตวงผลประโยชน์เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากสำหรับสังคมไทยว่าเรามีโอกาสจะทำอะไรได้ดีๆเยอะนะครับแต่พอมีคนตักตวงผลประโยชน์ออกไปปุ๊บสุดท้ายลงเงินมา100 หรือเอาไปใช้ได้จริงไม่ถึง50อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะสร้างโรงเรียนดีๆเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนใช่ไหมโรงเรียนสร้างไม่เสร็จไม่สร้างไม่เสร็จไม่พอกลายเป็นโรงเรียนพังมีนักเรียนเสียชีวิตเงี้ย มันผลทางลบไปเลยซะด้วยซ้ำนะจากการคอร์รัปชันเนี่ยพอเราเห็น ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยบอกว่างั้นการลงทรัพยากรในครั้งนี้มันควรจะสร้างฐานข้อมูลพวกจัดซื้อจัดจ้างก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้มาวิธีการเปิดข้อมูลแบบไหนตามหลักสากลแบบไหนเปิดข้อมูลชุดไหนบ้างมันจะทำให้มีโอกาสตรวจพบการคอร์รัปชันมากที่สุดแต่เราก็ไม่ได้เอามาจากสากลทั้งหมดนะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ไปหยิบของเขามาไม่สำเร็จหรอกเราก็เรียนรู้จากหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้แล้วในประเทศไทยอย่างเช่นเมื่อกี้ผมพูดไปเยอะเช่นหมาเฝ้าบ้าน นะครับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเองดร.มานะนิมิตมงคลเนี่ยทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อนะก็ไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ขอคำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆว่าเอ๊ะแล้วลักษณะที่เคยค้นพบในประเทศไทยมาเนี่ยว่าโครงการที่เจอแบบเนี้ยราคามันต่างกันเท่านี้ประกวดกัน5คนอีก4คนราคาเท่ากันอีกคนนึงชนะไปด้วยราคาโครงการล้านหนึ่งชนะไป 1,000 บาทเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าเขาโกงนะ แต่หน่วยงานตรวจสอบน่าจะเข้าไปดูละหรือประชาชนที่เข้าไปเห็นน่าจะส่งเรื่องร้องเรียนไปได้นะว่ามีความสุ่มเสี่ยงแบบนี้เราก็เอาเป็นหลักเกณฑ์นะแล้วหลักเกณฑ์เราก็มีหลายข้อนะครับแข่งขันน้อยรายมีแบบโอกาสฟันราคาโอกาสฮั้วประมูลบ้าง ถ้าเกิดมันมีแบบนี้ขึ้นมาในข้อมูลที่เราฟิลเตอร์มาแล้วจากข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างมันก็จะขึ้นธงแดงแต่ของเราเป็นรูปอัศเจรีสีเหลืองนะให้ดูว่าต้องตกใจแล้วนะแล้วเข้าไปดูเพราะฉะนั้นก็ถ้าตอบคำถามแรกที่ถามมาก็คือเราเรียนรู้จากต่างประเทศนะเพื่อเห็นโอกาสที่เราจะเริ่มทำอะไรได้แต่แน่นอนเราต้องไม่ลืมว่าบริบทและรูปลักษณ์ลักษณะรูปแบบงานคอร์รัปชันในประเทศไทยก็มีลักษณะที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจบริบทของไทยด้วยก็เลยเกิดมาเป็นโครงการนี้ขึ้นครับ ปัจจุบันเรามีโครงการเรามีข้อมูลนะฮะซึ่งเป็นข้อมูลนี้เป็นคือเรียกว่าเป็นข้อมูล สาธารณะที่มาจากหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่ดูแลการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับปัจจุบันเราข้อมูลย้อนหลังไป5ปีนะฮะทุกวันนี้เราเก็บไว้ประมาณ26ล้านชุดข้อมูล นะ26ล้านโครงการและการที่เกี่ยวข้องนะปัจจุบันเรามีข้อมูลมีนิติบุคคลที่เกี่ยวข้อง 2.3 ล้านบริษัท นะเพราะฉะนั้นเราก็เอามาเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้เพื่อหาโอกาสความสุ่มเสี่ยงต่างๆขึ้นมาเพิ่มขึ้นด้วยครับ ไม่มีเลยครับ เป็นความร่วมมือของภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชนนะครับงบประมาณส่วนใหญ่ก็มาจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเองแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนบางส่วนเนี่ยนะครับมาจากกองทุนธรรมาภิบาลไทยที่เป็นการรวมตัวกันของบลจ.ในภาคเอกชนที่ประกาศว่าจะสนับสนุนโครงการที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านคอร์รัปชันและเสริมสร้างธรรมาภิบาลพูดง่ายๆเลยนี่คือเครื่องมือของประชาชนจริงๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เราเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 2562 คือตั้งแต่ soft launch ขึ้นมาจนถึงเปิดตัวใหญ่ไปในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันมีผู้ใช้งานนะฮะ 64,000 คนนะฮะ 64,000 user ที่เข้ามาใช้ เชื่อว่าแต่ละคนก็คงไม่ได้เข้าแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่า มี page view มากกว่า 340,000 ครั้ง นะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะสามารถไปพัฒนาต่อได้ เป็นโครงการระดับท้องถิ่น หรือไปถึงโครงการขนาดใหญ่ระดับชาติเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เห็นอันนึงบอกว่า ที่จริงคนไทยเนี่ยนะที่เราบอกว่าทำไมคนนี้ไม่สนใจโครงการใหญ่เลยทำไมสนใจโครงการขนาดเล็กหรือเปล่าหรือบางคนก็บอกโอ้ไปสนใจแต่โครงการขนาดใหญ่ไม่สนใจข้างบ้านเราเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็น perception หรือภาพลักษณ์ที่เราเห็นเวลาเรามองเรื่องใกล้ตัวแต่ในความเป็นจริงเวลาคนที่สนใจอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรเขาสนใจตั้งแต่ระดับใกล้ตัวเขาไปจนถึงระดับใหญ่ซึ่งไม่ว่าคุณจะสนใจโครงการเล็กหรือโครงการใหญ่เนี่ยคุณเป็น active citizen หรือพลเมืองตื่นรู้สู้โกงทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจับโกงขนาดเล็กได้คุณแบบธรรมดาจังเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคุณมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากของประเทศแล้วครับ แน่นอนครับคือ ต้องนึกถึง ACT Ai ว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนถังเก็บข้อมูลถังหนึ่งนะโอ้แล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้นเราก็เริ่มทดสอบดูว่ามันเอาไปตรวจสอบนั่นได้หรือเปล่าตรวจสอบนี่ได้หรือเปล่าอยากจะเล่าสักนิดนึงก่อนที่จะพาไปดูข้างหน้าในอนาคตว่าคืออะไร เมื่อกี้ผมแอบพูดไปนิดนึงแล้วเสาไฟฟ้ากินรี ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจุดเริ่มต้นของมันคือ ACT Ai นะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะเคลม <laughs> แต่อยากเล่าให้ฟังว่าคือเพื่อให้เห็นความหวังนะฮะคืออันนี้เป็นตัวอย่างที่แท้จริงว่าถ้าประชาชนเขาเดินไปในทุ่งร้างว่างเปล่าแล้วก็ไปเห็นเสาไฟฟ้าว่าตั้งอยู่ทำไมแต่เดิมคงได้แค่บ่นนะครับแล้วบ่นไปก็ไม่รู้ว่า อาจจะได้ฟรีหรือเปล่าก็ตั้งไว้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าบ่นไปแล้วก็สามารถเปิดดูแล้วก็พบว่าอ้าว ข้อแรกต้นละแสนเหรอเนี่ย ข้อ2เอ้ามันไม่ได้มีแค่10ต้นนี้นะมันมีเป็นพันต้น <laughs> อาจจะมีเป็นร้อยหลายร้อยต้นเลยเอ๊ะแล้วงบประมาณรวมมันเป็นโอ้เป็นหลายร้อยล้านบาท นี่อยู่ที่ปลายนิ้วเขาสามารถเปิดได้ประชาชนมีข้อมูลเหล่านี้เขาส่งไปให้โซเชียลมีเดียเพจอะไรต่างๆเพจก็เอาไปช่วยลงข่าวสร้างกระแสอะไรต่างๆให้นะครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เราได้รับรู้กันในสังคมจนถึงวันนี้แต่อย่างน้อยที่สุดมันแสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอ่ะ เสียงของคุณมีความหมายแล้วเสียงคุณจะหนักแน่นขึ้นเมื่อคุณมีข้อมูลแล้วเราเอาข้อมูลมาให้แล้วอยู่ในมือของคุณเอง